สวัสดีครับเว้าตาภาษาชาวบ้าน เป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากเดอะซีฟู้ด กุ้งย่างทะเลเผาของเสียแสบครับมื่อนี้หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ ก็เลยเดินทางมามื่อนี้พักอยู่อุดรคืนหนึ่ง แต่ว่าทุกครั้งที่มาอุดรก็สิแวะมากินกุ้งย่างทะเลเผาเบิ่งบรรยากาศสดๆ เบิ่งบรรยากาศสดๆเสียแสบกุ้งกำลังลง เสียแสบกุ้งกำลังลงครับมื่อนี้จะมากินกุ้ง เป็นกุ้งสดๆเลยหัวละเท่าไหร่ก็มื้อนี้
239ครับ
หัวละ239
เป็นแล้วครับ
เอาผู้ใดย่านบาปก็ไปกินกุ้งที่แช่น้ำแข็งให้
ครับผม
กุ้งแช่กุ้งน็อกน้ำแข็งก็มี
ใช่ไหมครับเจ้า ท่านในตายป่ะครับ
อันนี้ที่เลือกไปยังนี่
เลือกน้องนางครับกุ้งเป็นครับ
อ๋อเลือกกุ้งเป็นลงอ่าง
มันตายก็เอาไปใส่น้ำแข็งเลยครับ
เลือกใครยักอันนี้พ่ออันนี้น็อกน้ำแข็งอันนี้เป็นน็อกน้ำแข็งอันนี้ จะไปทดลอง น็อกต้องน็อกนะต้องน็อกด้วยน้ำแข็งนะต้องน็อกด้วยน้ำแข็งนะ ที่เหลือเอาลงอ่างคุณเห็นว่าอ่างเต็มอ่างเลย เต็มอ่างเลยครับ เอาตักเอาหลายๆ
ครับผม
คิดราคาเดียวตักหน่อยตักหลายก็คิดราคาเดียวกันหมดละ
ได้เดียวกันครับ
<laughs> เอามาได้239 บาท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนองบัวมีนักกินหนองบัวนี่ครับ
ฮะ
มีร้านคือกันบ่ครับ
บ่มีแบบนี้แหละมีในประเทศไทยมีหมองเดียวนี่ละประเทศไทยนี่ หมองอื่นบ่มีดอกมีผู้ใดใจใหญ่แบบนี้ ข้าเจ้าเฮ็ดบ่ได้ข้าเจ้าย่านเจ๊ง ซีนงัวกับสดๆนะ <laughs> เบิ่งซีนเบิ่งซีน ซีนพุ่นน่ะ อันนี้เพี้ยผู้ใดมักเพี้ยมักเลือด ไอ้เลือดบ่ต้องเอามานำมาหาเอาอยู่พี่เลือดน่ะ จักอึดจักอยาก เบิ่งดูพุ่นน่ะกุ้ง
ตายยังเข้าไป
ย่างอยู่ เดี๋ยวจะอ่อนซ้อนแต่กุ้งครับอ่อนซ้อนเอาแต่กุ้งทีละเพียมาเอาได้239 บาท หาบ่มีดอกราคานี่ บ่มีดอกมีหม่องเดียวในประเทศไทย เบิ่งสิ้นขางัวมัน ผู้ใดมักลวกมักจิ้มมักหยังก็มาเบิ่งเอาเด้อ ขางัว สิ้นถ้วยบ่เอาเอาแต่สิ้นงัวมา มักลาบมักก้อยมักซอยบีก็มีให้ ข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวก็มีไหม ข้าวเหนียวก็มีอ่ะ บัดนี้ มีวันข้าวเหนียว ข้าวบัว นี่เจ้าเพียเจ้าเพีย อันนี้ผักติ้ว ลวกก็ได้ อันนี้หอมเครื่องต้มยำ อันนี้ก็ราคาร่วมราคาน้ำกัน เสียแสบ เสียแสบราคาร่วมกันหมด
ร่วมกันหมดครับผม
อยาก
มักก้อยมักลาบให้เราครับ
ขันย่านเขาได้เลื่อนจะไปกินกุ้งมากินแท็กซี่ก็พอแล้ว คนไทยมักงานโอ้ยยังไงกินเขาจีกุ้งไม่เคยว่า
ครับใช่ไหมครับ
กินสิให้เขาเจ้าได้กำไรยังไงเด้อ
ใส่หางเลยบ่ครับ
เอาช่วยห่างช่วยห่างมักเอา ผู้ใดมากกว่าในกินสิ้นตอนแซ่บเด้
แมนแมนแมน
มาทีหลังบ่มีดอกเขาก็เหลือไว้ให้ดอกเพราะว่าสิ้นตอนแซ่บอ่ะ
แมนครับแมน
อันนี้ก็สลัดคือกันเนาะ <laughs> แม่นวะ
แมนครับแมนมาหากินหมองแซ่บๆนี่นะครับผม
มองว่าแซ่บเนี่ยไว้ผู้มาทีหลัง
ครับผม
ถ้าอยากให้มันสดๆมาแต่เที่ยงเด้อมาหาเปิดร้านตอน4 โมง
เออครับครับ
มาแต่เที่ยงขันอยากให้สดสดครับ <laughs> อันนี้เฮ็ดหยังเนี่ย
พี่ก้อยครับก้อยก้อย
ก้อย ปกติซีนมันเท่ากิโลละ300 กว่าบาทเนี่ยเนาะ
แมนครับ
อันอยู่นี่กินเป็นโลก็ได้พอแต่ว่าต้องกินให้เหมือนเด้
แมน กินเป็นค้าก็ได้
กินเป็นท้ายก็ได้เขาบ่ว่าดอก แต่ว่าห่อมาได้
ครับพอบ่ได้ครับผม
นี่มึงนี่เพียกุ้งผู้ใดมามากนี่นอกได้นี่เนาะอันนี้ เอาแต่ตัวใหญ่ๆไปแล้วตัวน้อยๆไว้ผู้อื่นกินเนี่ย ตัวน้อยๆมาเอาที่หลังตัวนี้นั่นลูกแม่ไข่ไหมเอาแม่ไข่นั่นเอาแม่ไข่อุ้ยเอาแบบนี้มันเด้งมันต้องไปเอาขาดมาใส่ไปนอกน้ำแข็งนั่น เขามีคลองใส่เดี๋ยวนี้ติดเต้นออก เขามีถาดเราไปนอกน้ำแข็งน้ำเกยเขาหน่อยเห็นปะนั่นน่ะเขามีถาดใส่เขามีกระมังใส่เอาแบบนี้เดี๋ยวมันก็เต้นออก มันต้องไปนอกน้ำแข็งก่อนกระสันมันติดเต้นลงจากเตาไฟได้ซุ่มนี่ มันห่อนมาได้เดี๋ยวมันห่อนเต้นลงจากเตาไฟเลย บางด้วยนี่239 บาทเนาะ นั่นคันปลาหมึกนี่บ่เต้นปลาหมึกนี่ตายแท้นี่ปลาหมึกนี่
เต้นลงเต่าเลยบ่
ปลาหมึกนี่เต้นลงปากเลยบ่ยาก ปลาหมึกก็มีแต่ซุ่มสดๆ กั้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนะกั้ง กั้งอ่ะ มีแต่กั้งตัวใหญ่เอาหอยเชลล์หอยเชลล์ ผู้ใดมากับอาหารทะเลมาเลย ผู้ใดมากับอาหารทะเลมาเลย กั้ง กั้งมีแต่ตัวใหญ่ไหมเบิ่งดู อันนี้ปู มาไล่นี่สดคัก ย่ำสีย่างเอาอันนั้นออกก่อนเด้อ เอาไอ้หนังยางออกก่อนเขาท่านขิว เอากุ้งทะเลก็มีหอดกุ้งทะเล กุ้งทะเลก็มีผู้ใดมากินกุ้งทะเลมีหอดกุ้งน้ำจืดมีหอดกุ้งทะเล ผู้ใดบ่มักย่างกับมันนี่มาลวกมองลวกก็มี อันนี้ลวกดิ อ๋อมักลวกได้กินเร็วพร้อม ลวกอ่ะ เอาแก๊สคือส่งเหมือนไทยล่ะ ขันยังเสียย่ำไหนที่ได้กินละเพราะขันมีแค่สามคนไปเปลี่ยนแก๊สนั่นเสียแสบเลย <laughs> อันนี้กุ้งทอดจะมีอันนี้ซุปกุ้งทอด กุ้งทอดอันนี้มันนี่ยังบุญ นี่แคบหมูโอ้ยแม่ไก่ไปนี่มากินเนื้อแคบหมู นี่มีอาหารสำเร็จก็มีผู้ใดบ่มากินแบบนั้นอ้าวเชิญเลยครับกินอาหารสำเร็จก็ได้ อันนี้ย่ำหยังเอาอันนี้คือเหมือนไว้แค่นี้
โอ้ยคนกินดีครับมันแซ่บ
อันนี้ไม่หยังนี่
ยำปูสดครับ
เติมอีกวะนี่
เติมครับก็ต้องเฮ็ดออกมา
เอาจังน้อยก็เติมจังน้อยก็เติม
เติมไปเลยครับไม่หมดครับ
เหมือนว่าเป็น
เหมือนว่าเป็นครับ
เหมือนว่าเป็นเหมือนผู้ลาลาดเลิกผู้ลาค่อยยังเหมือน
เหมือนว่าเป็น เติมเลยครับหมด
การเฮ็ดงานพวกนี้ต้องเอาชนะใจคนให้ได้เนาะ
แมนครับผม
คันว่าเอาชนะใจคนมาอยู่จุดนี้บ่ได้
แมนครับแมน
นี่แหละคือการชนะเอาชนะใจคนเอามึงอยากกินกินไปแต่ว่าอย่าเหลือนะ
ครับผม
คันเหลือปรับนะแต่ว่าก็บ่ได้ปรับโหดปานนั้นดอก
ครับ รอได้บ้าครับ
เอาพอสมควรพอสมควรคนเฮามันต้องมีวุฒิภาวะมันต้องมีจิตสำนึกเด้
แมนครับ
บ่แม่นสิกินให้เขาชิบหายเสียเงิน239 บาทได้กินให้เขาชิบหายเนี่ยโนแม่นเนาะ
ครับ
มันต้องพึ่งพาอาศัยกันกินคันกินเขาบ่ว่าดอก กระเทียมก็มี กินกระเทียมก็คือกันได้กินกระเทียมน้ำจิ้มมี 2-3 อันเนี่ย อันนี้ หอยยังบุนี่ หอยยังนี่ อันนี้หอยกาบ อันนี้หอย หอยหวานหอยหวาน หอยหวานเอาผู้ใดมักย่างหอยหวานเด้อมาเด้อ เอากุ้งทะเลอันนี้กุ้งทะเล กุ้งทะเลมีตัวสดๆใหญ่ๆครับคุ้มค่า เอาเงินมา239 บาทนี่คุ้มค่า คันว่าน้ำมันแพงก็จะสั่งน้ำพระเจ้ากินมาแต่บ้านคน อยู่นี่มากินแต่อาหารเอา ตั้ง อันนี้เป็นหอยอันนั้นหอยอย่างน้อยนี่เนาะ หอยยังจับชื่อไว้ลืม อันนี้พวกหมูกระทะพวกซีนย่างพวกกระทะครับ พวกหมูอันนี้ประเภทผัก ประเภทผักประเภทผักนี่มันคิดว่าอย่าง เอาว่าไม่แล้วเราไม่ได้แล้วทีเดียวนี่ มัน พอฟักเอาความนี่
ครับผม
แสดงว่าเท่าไรได้นี่ย่านยำบ่แหลกบ่ ฮะ
มันจะมีรสชาติแล้วกันครับ
อ๋อแมนมันก็ยังคือบ้านเฮาเนาะ
แม่
เฮ็ดให้มันคือบ้านเฮาเฮ็ดแบบบรรยากาศบ้านๆเนาะ
ครับผม บรรยากาศบ้านๆครับ
ผงชูรสจะใส่หลายเลยนะ
แม่นครับผม
ผมสิโลน
ครับ แม่นมาปลา ไปเขาแรกไหมครับ
นี่กำลังสิกินนี่แหละแต่ว่าบ่กินสิ้นน้ำเจ้าหรอก
เรื่อง
อันนี้ผู้ใดมักประเภทผัก มีขี้หอมมีขี้ฝรั่งโอ้ผักกับมือบ่อยากหรอก มักหยังก็ไม่เลือกกินเอาโลด เบิ่งบรรยากาศคนมานี่มีสองสาขาเด้ สาขาหนึ่งอยู่ทางโน้นสูงพุ่น โอ้ย เดี๋ยวลูกหลานที่มาจะเฝ้า อยู่สี่แยกวิไลพละอยู่สี่แยกบันทอนอยู่สี่แยกบันทอนมาเด้อ เดี๋ยวลูกหลานสิมาแล้วกินข้าวก่อน ป้าดโถมึงดู คันแม่นซื้อขายนี่กิโลหนึ่งประมาณ400-500กว่านี้นี่ โอ้ยมันก็แซ่บเนาะ กินกุ้ง เสียแสบจัดให้ ถ้ากินกุ้งขันมาอุดรต้องไม่กินเดอะซีฟู้ด คันไปขอนแก่นต้องไปกินยูมิตรภาพลาบก้อย เดี๋ยวต้องกินกระเทียมแล้วก่อน กินเป็นยังค่อยกินกระเทียมรู้ปะล่ะ กระเทียมมันต้องไปลดคอเลสเตอรอล กินกุ้งมันต้องกินหัวมันน้ำ โอ้ก้อยบ่กินมันนี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มื้อแรง3 ทุ่มพอกันเทื่อเอาละมื้อแรงแต่ว่ามื้อนี้ อันนี้มาท่านในย่างนี่เป็นเลยนี่เป็นเลยนี่ เดี๋ยวกินยังกินก่อนค่อยคุยกินก่อนค่อยคุย อันนี้ไข่ กุ้งไข่ กุ้งไข่ได้นี่เด้อ239 บาท เอา <laughs> มีกำไม่ตะเกียบหัก กุ้งสดสด มึงด้วยเอา กินกุ้งสดๆเลยกุ้งย่างสดๆเลยนี่ มันหวาน มากินน้ำจิ้มก็ได้ ราคาถูกครับ239 บาท แต่ว่ามันอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ นิคมอุตสาหกรรม ของโนนสูงอ่ะโนนสูงอ่ะ209 บาทอันนั้น อันเดียวกันของเสี่ยแสบเพื่อนสาขา2ของเขา เว้าดิบ่ได้ค่าโฆษณานำเขาดอก บ่เอา แล้วมากที่ต้องเก็บตังค์นะ ถ้าบ่เก็บตังค์ บ่มา เพราะว่ามาเนี่ยเขาจะไปสร้างภาระให้เขา คนทำมาหากินคือกันล่ะ ขันมาต้องเก็บตังค์ขันบ่เก็บตังค์บ่มา แซ่บคักเพราะว่ากินกุ้งสดๆ เอาสองลองคิดเบิ่งได้209 บาท209 บาท กินกุ้งเครื่องโลครับ พอแล้ว มึงกินหลายกว่าเครื่องโลตัวละพอ อ่ะมึงดู นี่กินไข่มัน กินไข่มันกินไข่มันกัน แต่ว่าอย่าลืมเนี่ยเพราะอายุหลายเนี่ย อยู่สี่แยกบ้านจันทร์เอาสี่แยกบ้านทอนวิไลพละแต่ว่าบัดนี้คันกินไอ้พวกกุ้งหลายเนี่ย อีกอย่างหนึ่ง มันต้องกิน นี่ยังไงกินไอ้ กินกระเทียมกินกระเทียม กินอันนี้มันสดนี่ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาตักมาจาก ในถังเลย จากในบ่อเลย เหี้ยหัวออกแล้ว <laughs> เปิดได้ออกดอกหาเบาเลย อันนี้ไข่มันเขาต้องกินไข่มันก่อน นี่ ผมตักมา7 ขีด 7 ขีดก็คิดเป็นเงินอยู่ประมาณ400ละ แต่ว่าจ่ายเขาเจ้าเท่าใดปะเนี่ย จ่ายเขาเจ้าอยู่239 บาทโอ้ย คุ้มค่าครับ อาหารก็มีโอ้ยผลไม้รากไม้ก็มีเต็ม โง่ใส่มานี่มานี่ด้วย นี่ ก้อยแล้วนี่เบิ้งดูก้อยแล้วนี่ไปจะกินวะนี่ คุณน่ะ โอ้ยคุณน่ะ
ปลาสดบ่
เอาบ่ เอาเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดผู้ใดอยากกินหยังรสชาติยังไงไปเฮ็ดเอา มันค่อยว่าผู้อื่นบ่ได้ พาพ่อพาแม่มาเลี้ยงเด้อ อย่าไปห่วงเงิน พาพ่อพาแม่มาเลี้ยง นั่นต้องข้าวเหนียวแม่นบ่ ต้องมีข้าวเหนียวกินกับก้อยนะ ที่ไปกินข้าวเจ้ากับก้อยบ่แม่นดอก ข้าวเหนียวมี เฮ็ดให้หมดซุแนวเอา209 บาท อยากกินหยังก็ตักกินเอาล้วนเนาะ พริกข้าวคั่วก็มีเหมือนเนาะ คุณนะ นั่งนู่น อันนี้หัวมันต้องกินเพราะว่ามันเป็นหัวกุ้ง หัวกุ้งมันสิมัน มีกุ้งมีไข่ก็แซ่บเลย มือ239 บาทแมน239 บาท กุ้งสดสดเป็นปูกับปูสดสด มื้อนี้บ่กินลาบ มื้อนี้เขาต้องกินกุ้ง ขันมาอุดรต้องกินกุ้งขันไปขอนแก่นต้องกินลาบกินก้อย ซอยจุ เฮ็ดงานเมื่อยๆแล้วเงิน200 300พอหากินได้อยู่ดอก บ่ยาก อันนี้เขาสิจิ้มหรือบ่จิ้มก็ได้เนี่ย เพราะว่ามันสดมันอายหวนๆอยู่เห็นป่ะคุณอ่ะเห็นป่ะอายหวนๆอยู่ <laughs> เข้าใจว่าอายหวนๆนี่ละ กินแบบนี้ก็หวาน น้ำที่หวาน แต่ว่าเคล็ดลับมันอยู่เฮาย่างสุกเด้ แม่กินกุ้งย่างเดียวก็เหลือแหล่แล้วไม่ต้องกินผัก ไปกินอยู่บ้านก็ได้ ไข่มัน แซ่บครับ โอ้ย มันฮ้อน ไม่ได้ไม่ได้ ตายไปแล้วไม่ได้กินหรอก กินยังมีชีวิตอยู่เนี่ยอยากกินยังแซ่บกินเลย อยากสิตายเมื่อไหร่ ใครนั่งเทียนนอนอยู่กับไหลให้ไหลตายก็มี มื้อนี้เว้าแต่เรื่องกินไม่ต้องไปเว้าเรื่องอื่น มึงดู เคล็ดลับของการกินกุ้งแซ่บนะ กุ้ง บ่ว่ากุ้งทะเลหรือว่า กุ้งก้ามกรามอันนี้เป็นกุ้งก้ามกรามกุ้งเลี้ยง เขาจะต้องกินย่างที่บ่สุก คือย่างเฮิมๆน่ะ นี่เอาย่างท่านี้พอดี นี่ย่างท่านี้พอดี เอาย่างเฮิมๆท่านี้ล่ะ จุ่มๆไปจุ่มๆไปยังน้อย ผู้มากินอยู่นี่มีแต่คนหิวเลยมากินบ่ได้สนใจผู้ใด ก้มหน้าก้มตากินไปกินมันกินอิ่มแล้วก็เมียบ้าน คนละ199ดิ มาเด้อมาเด้อ อิ่มเลยก็สิเมื่อ มา หลานมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับมา เห็นบ่มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
น่ะสวัสดีหรือยัง
มานั่งข้างลุงเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่งคนละโต๊ะ มานั่งข้าง
ไปมานั่งลุงมา
เอาบอลตักกุ้งไหมวะแม่
หลานสาวมาแล้วหลานสาวมิตรภูมิงามสวัสดีสวัสดีครับเนี่ยสวัสดีสวัสดีกล้องเนี่ย
เออแกล้งนี่นะ
เห็นไหม ไหนแพนเค้กไปไหนแล้ว
เค้กมาแม่เค้ก
เค้กไปไหนลูกอ๋อ
มานั่งข้างลุงนี่
อ๋อแพนเค้กเขาไปหาอะไรกินของเขาอยู่ ร้านสาวน้อยไปหายังกินบุนี่
ไปแล้วกุ้ง
มาแล้วมาแล้ว
เค้กอยากนั่ง
จะเป็นคนน้องแข็งบ้าแต่กุ้งมา
เค้กออกให้
มานี่
เอาลุงฟูมูลเหรอลุง
ไม่เอา
เอาไงแก้วลุงให้เหรอครับ
อันเดียวโอ้โหนี่ เดี๋ยวเปิดแสงหน่อยดิ โอ้ หนูเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วอ่ะ
เก๋2 วันแล้วเก๋มาจำหน้าบ้าน
ป .4
ป.4 แล้วเหรอคะอ๋อเรียนป.4 แล้ว
เอา
นี่
กุ้งดีแดง เดี๋ยวบอก
มานั่งแบบ
สามเนาะ
อันหนึ่งใช่นั่งตก
นี่ หนูชื่ออะไรครับ อันนี้หลานไส้หน่อยผม นี่อันนี้น้องแพนเค้ก หนู แล้ว
มาเองเอากุ้งมาเอง
อีกคนไปไหนอ่ะ
พี่นัทอ่านพี่นัทต้องอ่าน
ฮะ พี่นัท
หนังสือพี่นัทอยู่ม.1 แล้ว
พี่นัทไปไหน
พี่นัทอ่านหนังสืออยู่บ้าน
พี่นัทอ่านหนังสืออยู่บ้าน อ่ะหนูจะกินอะไรหนูไปดูเอาไป หนูไปกิน
บาสเกตบอล
หนูไปดูเอาไปดูเอานะลูกนะเอาเดี๋ยว
เออ เจ็บ
เดี๋ยวกินกุ้งก่อนกินกุ้งก่อนโอ้ยคือสุกแต่มัน มาได้ ยัง อ๋อบิน โอ้ย ฮ้อน มันสดกุ้งก็สด คน ก็แซ่บ ร้านน้อยนะฮักได้ร้านน้อยผมอ่ะ น้องแพนเค้ก ไงแม่เป็นดาราเด้อบอกให้ ไงแม่สิได้เป็นดาราเฝ้ามาเซ็นสัญญากันไว้เด้อค่ายหนัง ถ้าท่านจะไปเซ็น จะเป็นผู้จัดการเองเด้อ ฮ้อนเด้อเอาไปเอามาไปดิ ฮ้อน เบิ่งดูคุณอ่ะ อายหวนๆเลย แซ่บหัวโตเอ้ย แซ่บคักหัวโต แซ่บครับ มาได้มาได้อยู่สี่แยกบ้านทอน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะ เนี่ย โอ้ยพอเลย เหลืออีกเครื่องถัง นึกว่า FC รุ่นจิ๋วอ๋อ FC รุ่นจิ๋วอยู่อนุบาล2 FC รุ่นจิ๋วน่ะ อยู่อุตรดิตถ์ อนุบาล2หัวกุ้งมาว่าบ่ดี ให้กินซะเถอะ มักหัวกุ้ง ให้ลื่นหมอจักเทียเนี่ยเชี่ยหมอมาโดนแล้ว หัวกุ้งมันเป็นสมอง มันเป็นสมองเลยกินสมอง กับบ้านพาลูกมากินได้หลายนะพาย่ายพาพ่อพาแม่เขามากินพร้อมนะ พาพ่อพาแม่เขามากินพร้อม นะเฮ็ดบุญ อ่ะ ขอยุติการถ่ายทอดจังหน่อยก่อนเดี๋ยวสิคุยกับลูกกับหลานก่อนเดี๋ยวสิถ่ายทอดไหมเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ